อันนี้เสือหมอบนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ทำคอนใหม่ครับ จากเสือหมอบ จะกลายเป็นเสือเพ่นครับ เดี๋ยวเสร็จ จะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม สวัสดีครับพบกับช่างนัทอีกเช่นเคยอีกคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ นี่ก็ เป็นอีกวันหนึ่งครับอันนี้ก็พร้อมส่งครับ อันนี้ดอกบัวเอ็นหลังนะตัวนี้ก็พร้อมส่งนะ อันนี้ไปรังสิตนะครับ นี่ครับ ดอกบัวเอ็นหลังครับ นี่ครับ สไตล์ช่างนัทจะเหมือนกันหมดนะครับเพนียดช่างนัทจะเหมือนกันหมดนะครับถ้าทรงดอกบัวเอ็นหลังจะเหมือนกันหมดเลยนี่ครับ ด้านล่างครับนี่ครับเพนียดช่างนัทจะเหมือนกันหมดนะครับ โอเคครับนี่ดอกบัวเอ็นหลังพร้อมส่งครับ ต่อไป เถนครับ นี่ครับเจอเถนสไตล์ช่างนัทครับผมนี่ครับ ใครชอบเถนนะครับนี่ ทำทรงมะนาวให้ลูกค้าครับทรงกลมๆป้อมๆเลยอันเนี้ย ปกติจะไม่ทำนะ วันนี้ลองทำ ทรงมะนาวให้ลูกค้าก่อน นี่ครับ เถนสไตล์ช่างนัทนะชอบก็ กิ่งกังโทรได้ครับนี่ครับเถนสไตล์ช่างนัทชอบก็กิ่งกังได้ นี่ครับทำทรงกลมๆให้ลูกค้าครับ แข็งมากครับ เถนแข็งมากครับนี่ครับ ชอบก็กิ้งกังได้เถนนะ อันนี้ เอฟ ซี เนี่ยตัวอันนี้ ลูกค้าเนี่ยตัวที่สามแล้วนะครับ มี คอนบน แล้วก็ชานเดียวดอกบัวเอ็นหลัง แล้วก็เถน ตัวนี้นะลูกค้า คนเดียวนะครับสามตัวแล้วอันนี้ นี่ครับคนเดียวสามตัวใครชอบเถนก็ทัก เถนสไตล์ช่างนัทครับ รับรองครับหน้าตาไม่เหมือนใครระบบกลไกก็จะทำให้แตกต่างเป็นเอกลักษณ์ครับผม แม้แต่ทรงดอกบัว อันนี้ช่างนัทเอกลักษณ์ครับดูการหักลวดครับ มีค่ายนี้ค่ายเดียวหักลวดอย่างนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้ เสือหมอบครับเสร็จแล้วลูกค้ามาให้แก้ครับ หมอบมากลายเป็นเสือเพ่นครับลูกค้ามาให้แก้หมอบอยู่นั่นแหละครับนกเข้าก็ ลั่นยากครับลูกค้าบอกลั่นยาก มาแก้เป็นสไตล์ช่างนัดเสือหมอบทำอะไรให้บ้างเปลี่ยนคอน ใส่สปริงตัดหัวออก นี่ครับทำระบบ กลไกให้ใหม่หมดเลยอันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนนะ จากเสือหมอบมาเป็นเสือเพ่นครับ นะต้นคลิปก็เห็นนะเสือหมอบนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นสไตล์ช่างนัด อันนี้เสือหมอบนะ ก็ ลาไปด้วยเถนแล้วกันนะครับใครชอบนะ เถนสไตล์ช่างนัดนะนี่ครับเถนสไตล์ช่างนัดความยาวเมตรหนึ่งนะ เถนนี่ยาวเมตรหนึ่งกำลังดีเลยเพราะวงสวิงสามห้าอันนี้สามสิบก็เจ็ดสิบสามห้าร้อยพอดีครับวงใหญ่ครับนี่ ใครชอบเถนสไตล์ช่างนัดครับ ปกติจะทำทรงดอกบัวหลัง ลองทำทรงกลมๆให้ลูกค้า